ก็มาที่ น้ำพุร้อนสมอทองนะครับ มาดูวิวด้านหลังครับ ดูวิวด้านหลังของ น้ำพุร้อนสมอทองตรงนี้นะครับ อันนั้นจะเป็นทิวเขาทุ่งใหญ่นะครับ ทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งนะครับ ห้วยขาแข้งหรือทุ่งใหญ่นเรศวรครับเนาะ ครับสุดลูกหูลูกตาครับทางโน้นนะครับ ด้านโน้นน่าจะติดทะลุไปทางแม่สอดนะครับ แม่สอดที่น้ำตกทีละซูครับเนาะจากการดูข้อมูลมาครับเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมรดกโลกครับห้วยขาแข้งนะครับน้องมรดกโลกนะครับ ไม่สามารถตัดทะลุผ่านไปสู่ ทางน้ำตกทีลอซูได้นะครับ ที่จังหวัดตากนะครับเนาะ เป็นภูเขาใหญ่ครับ สลับซับซ้อนนะครับภูเขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับวิวสวยงามมากครับ วิวของ แม่น้ำนะครับ แม่น้ำทะเลสาบตรงนี้นะครับ ภูเขา สวยงามตรงจุดจุดนี้นะครับ ใครมาน้ำพุร้อนก็ลองแวะเข้ามา จุดชมวิววิวตรงนี้นะครับ ความสวยงามของ วิวตรงห้วยขาแข้งข้างด้านบนนะครับ ด้านบนโน้นนะครับ จะเป็นห้วยขาแข้งนะครับห้วยขาแข้งนั่นเองนะครับ ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับเนาะ ครับ นี่คือความงดงามของวิวตรงด้านหลัง น้ำพุร้อนสมอทองครับ ที่อำเภอห้วยคด นะครับผม สวยงามมากครับ